สุขสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านพี่น้อง หลังจากมาแต่เฮือนบ่าวดาวพี่น้องไปกางเต็นท์เนาะ มากับพอดีค่ำพี่น้องเอ้ย แม่ดีแทค ผัดกะเพราพี่น้องกินกับข้าวสวย แม่
ดีปะลูก
สองไอ้น้องกินก่อนเลยพี่น้อง แม่ได้ซะ
โทรศัพท์เจ้าบ่
เราเข้ามา เราให้จังละ
ผัดกะเพราหมูใส่หมักถั่วจากสวนเฮาเด้อพี่น้อง ทอดไข่ดาวอ้ายทอดไข่ดาวใส่ พิเศษว่าซั่น หลังจากมาแต่พุ่นแหละ หน้าเบาดาวกลางเต็นท์กลางหยังแล้วเนาะมื้ออื่นก็มีหยังเวียกเฮ้ย นี่เขาเจ้าอันนั้นขนมเด้อ ให้ขนมแบบ
มื้อวันที่เท่าไหร่
หายแล้ว มันแน่นแน่
ให้ขนมมัน แบบเขาสิมาโม่มา หยังอันนี้ หยังอันนี้นะ
ยังไม่ค่ะ
มาเด้อท่านผู้ชม กูก็ยับกล่องน้ำสูอยู่
มาสีอยู่แมว
นี่ประมาณมันกินมาที่เขา
สบายดีท่านพี่น้อง
มื้อนี้กินพร้อมครอบครัวพี่น้อง หลังจากบ่ได้กินมาหลายมื้อแล้ว พร้อมหน้าพร้อมตากันพี่น้อง เป็นงานเนี่ยเมื่อยเด้อพี่น้องเอ้ย บ่แม่นบ่เมื่อยเด้อ
กุ้ง
นอนยังมันเพลียอยู่ คือว่าล้ม หัวลงรับเลย เมื่อคืนก็ว่าสิไปอัน เป็นเพื่อนอยู่หน้าเบาดาวเนาะแต่บ่ได้ไปแม่กับลูกเพิ่นไป เขานอน นอนลิ้นไปมาเพิ่นรับเพิ่นบ่ปลุกตอนไปนะ บ่ฮู้เมื่อมาแล้ว9:30อ่ะ
ตามสุ่มครึ่ง 9:30หยอกบ่เมื่อ
มื้อแลงก็ว่าสิเป็นเพื่อนไปเป็นเพื่อนเพิ่นอยู่ ไปคุมื้อพี่น้องแต่บ่ได้ถ่ายคลิป สังฆทาน คือทอดดูกเนาะ
มึงเอามือถือเลยเนาะเอาจองมา
จางเหรอ
เรื่องตีน้ำปลา
บ้านนั้น ล้างบ้านมื้อใดจ้ะ
เดี๋ยวนะ
หาได้บ่ เอาดูเขามาเนี่ยเสียงัวน้อยพี่น้อง
แปลงบ้านกับว่าเนี่ยเนาะ
แปลงบ้าน สุดยอดพี่น้อง ง่วงมาบริผูกแล้ว ง่วงเซิร์ฟตอม ตัวนี้
เขาเธอที่สองเขากินเขาเธอที่สอง ใช่เขาบอก
เป็นไงทำได้แล้วแมวครับ น้ำคุณมึงเห็นบ่หรอ คนขวดมันลาย
จะมาไก่ให้ทิ้งนะ อะไรวะไปหาจุดขยะแถวขางทางหน่อยเต็มไปเลย เดี๋ยวไปจูดไก่แง่งแง่งจนเวือกมันนะกูจูด
เดือนห้ากันหนาว พฤษภาคม
เมื่อนั้น เอามาเอาอยู่หินทราย
อืม
เดี๋ยวเอาสั่ง เราขึ้นมาเอิญ พบกันยังบ้างฮะ
มาตักไม่ร้อยทำ มือแรงเพิ่นสิมาลาดมาสั่น ของมิ
แต่ว่ามีเห็นมา
ไปกำลังนั่งลง
นางกะเพราหน่อยเดียว ใครเห็นในตู้ ก็เจอธรรมดา ไปพันแหละจะไปเห็น หมาจิ้มใบกะเพรา
แซ่บบ่ หืม
จับ
ก็กินหน่อยให้
เอาลูก ทำบ่ได้รสชาติ
ฟิวได้ยังไปกิน
ปิ่งแหนม
บ่ใกล้กับขายบ่ มันยังวัน บ่
กูชอบอันจีจังหวะไหม
อืม
อืม เอาอีก ทอดมีแต่น้ำมัน เฮ็ดมันเล็ดจังดิ
มื้อแรกก็ยังไปอยู่
อืมฮ้อน
กลับไปกันแล้วเหรอ
ถ้าบ่ได้นอนมันจะมื้อ
มึงอยู่มึงนอนแต่เว้นเดี๋ยวเห็น มึงอยู่มึงนอนแต่เว้นบ่
ก็ห้ามนอน
อยู่คือว่า9 โมง 10 โมงกับมานอนค่ะแม่บ่พานอน
แซ่บแซ่บพี่น้อง
พูดกับสัญญาณบอกมีค่ะ
กินหอมผ้า
กินแล้วไปหาสั่ง
ฮ้อน
บ่หมดจับมา
เนี่ยออก
จังหวะครับ เขาชุกเนาะ เขาชุกความรุนแรง คนยังอาจจะเนี่ย ใช่อีกบ่
เอาอีก
สามถือตัก ตักเบิดเลยเลย
พี่น้อง
ไปสิกินเบิด
ไม่ได้ เป็นมันจริงก่อนนะ
เฮ้มา
ต้มจะก็เท่อยู่
ว่า ยังบ่มีหยัง เกลี้ยงปั๊บพี่น้องเอ้ยคลิปภาพว่าเพียงส่ำนี้เนาะพ้อกันคลิปหน้าสบายดี